สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับกลับมาพบกับแอดก้องอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้อยู่กับ Albedo คุง <laughs> Albedo เซนเซของน้องซูโครสนะฮะเออเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ตอนแรกเหมือนจะไม่ค่อยมีคนอยากได้นะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้ทดสอบแล้วเนี่ยหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นตัวละคร support DPS ที่เรียกได้ว่าอยู่ top tier เกือบจะดีที่สุดแล้วมั้งในมุมมองผมคือมันเป็นตัวละครที่โคตรบรมโคตรดีเลยเรียกได้ว่าจับปุ๊บรู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่วันแรกที่ได้เล่นนะครับแล้ววันนี้ก็จะมาแชร์บิวให้ดูแล้วกันนะครับว่า Albedo สาย support damage โดยเล่นเป็นสาย defense หรือสายป้องกันเนี่ยมันจะดีจะแค่ไหนใส่อาวุธอะไร artifact อะไรอะว่าแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นกันที่การอธิบาย skill กันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมเอ่อการโจมตีธรรมดาของ Albedo เนี่ยจะค่อนข้างมี percentage ที่ค่อนข้างน้อยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ไม่ได้เน้นการโจมตีปกติสักเท่าไหร่ ในขณะที่ skill E เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพระเอกของตัวเขาเลยก็ว่าได้ เพราะ skill นี้เนี่ยจะเป็นการทำ damage นะครับแล้วก็วางดอกบัวลงไปที่พื้น ซึ่ง area หรือว่าพื้นที่ของไอ้ดอกบัวนี้เนี่ยมันใหญ่มากๆ ซึ่งเวลาเราโจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละคร Albedo หรือว่าตัวละครในทีมเราเนี่ยมันทำ damage เพิ่มเติมทุกๆ สอง วิ เรียกว่า Transient Blossom ซึ่งมันแรงตามพลังป้องกันของ Albedo นั่นเองทำให้ตัวละครนี้เนี่ยไม่ว่าจะใส่อาวุธที่แบบเพิ่ม Attack หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักกับไอตัว damage ที่เกิดขึ้นทุกๆ สอง วิ คุณสามารถเล่นเป็นตัว Support DPS โดยที่ว่า build มันเป็นสายพลังป้องกัน โดยที่ค่าพลังโจมตีไม่เยอะ หรืออาวุธเรา Attack ไม่เยอะ มันก็สามารถ Support ได้ดีนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นตัวละครที่ปั้นได้ไม่ยากแถมสามารถใช้ Artifact พลังป้องกันที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยจะอยากใช้กันนะครับ เพราะว่ามีเยอะแต่ไม่ได้ใช้อ่ะ ไอ้ดอกบัวเนี่ยอยู่ สามสิบ วินะฮะ cooldown แค่ สี่ วิสแปมได้รัวๆนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันเป็นลิฟต์ด้วยถ้าเกิดเราขึ้นไปยืนบนในส่วนของดอกบัวเนี่ยเราสามารถลอยขึ้นไปได้ และการลอยขึ้นไปนั้นนะฮะจะถ้าเราลงมาเราขึ้นไปเหยียบใหม่ มันก็จะลอยขึ้นได้อีก เรียกว่าขึ้นลงขึ้นลงได้สบายๆเลยสำหรับลิฟต์ของ Albedo การทำ damage ของ Albedo นะครับจะไม่สามารถทำ damage ทะลุโล่ได้ คือถ้าเกิดเราตีแล้ว damage ไม่ขึ้นน่ะ เช่นเป็นเจอโล่หินนะฮะหรือว่าเจอโล่ไม้ แล้วคือเอาง่ายว่าตี damage ไม่ขึ้น หรือว่าจะเป็นโล่ของ Abyss Mage ก็ตาม ถ้า damage มันไม่ขึ้น ไอ้ damage เปรี้ยเปรี้ยหรือที่เรียกว่า Transient Blossom เนี่ยที่แรงตามพลังป้องกันเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานนะฮะดังนั้นเนี่ยเราควรจะหาของที่มาช่วยในการทำ damage อย่างเช่นเสาจงลี่ ที่มันแบบว่าถือโล่ถืออะไรเนี่ยมันก็ทำ damage ได้หมดเลยเพราะว่ามันทำ damage จากพื้นใช่ไหมอ่ะไอแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าทำให้สามารถ proc ได้ เพราะว่าขอให้เลข damage ขึ้นอ่ะมันจะทำ damage เสริมให้ทุกๆ สอง วินาที และแน่นอนว่า damage ไออันนี้เนี่ยมันแรงเอามากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ไม่ต้องอยู่ในสนาม แต่วาง skill E อยู่ สามสิบ วิอ่ะก็คือทำ damage สิบห้า เด้งอ่ะท่านผู้ชม ถ้าเราทำ damage ตลอดในช่วงเวลาวงนั้นเนี่ยคือ สิบห้า เด้ง ถ้าเราทำดีๆเราสามารถทำได้ถึงฮิตหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน ถึง หมื่น เลย ซึ่ง damage เสริม เจ็ดพัน ถึง หมื่น เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะมากๆกับตัวละครที่แค่วาง skill ครั้งเดียว แล้วก็ออกไปนะฮะท่านผู้ชม ตัว skill ไม้ตายนะครับมันจะเป็นการจุดระเบิดด้านหน้าของ Albedo นะครับทำ damage ประมาณเนี้ยที่เลเวลหกก็จะประมาณ ห้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะเสก Fatal Blossom นะครับในกรณีที่คุณกด ulti อยู่บนพื้นที่ในดอกบัว ก็คือใน area กว้างๆของดอกบัวเนี่ยถ้าเกิดคุณจุด ulti ในนั้นนะครับมันจะระเบิด เป็น Fatal Blossom หรือเป็นเหมือนกับว่า damage เล็กๆอ่ะอีกทั้งหมด เจ็ด ครั้งฮิตละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ต้องบอกก่อนว่าไอฮิตละ หนึ่งร้อยจุดแปดเปอร์เซ็นต์ที่คุณกำลังเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้โดนตัวเดียวหมดเลยนะครับมันจะสุ่มเกิดขึ้นในพื้นที่ของดอกบัวทั้งหมด โดยส่วนใหญ่เท่าที่ผมทดสอบมา มันจะสุ่มไปอยู่ในจุดที่มี monster ยืนอยู่นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเราทำให้ monster มันกรุ๊ปกันได้เยอะๆเนี่ย โอกาสที่มันจะตัวหนึ่งเนี่ยมันจะโดนหลายๆเด้งเนี่ย มันก็จะมีมาก เพราะว่าไอ้ damage เปรี้ยๆเนี่ย ไอ้แป๊ะๆหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทีหลังเนี่ย มันจะเป็น damage หมู่ด้วย ถ้ามอนยืนใกล้ๆกันแล้วมันแป๊ะๆขึ้นมาสัก สามสี่ แป๊ะเนี่ย ไอ้ skill นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น damage ประมาณ เจ็ดแปดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โดยส่วนใหญ่เท่าที่ผม test มาเนี่ยทุกตัวจะโดนอย่างน้อยๆประมาณหนึ่งเด้ง ถ้ามอนชิดๆกันหรือว่ามันเกิดเปี้ยๆใกล้ๆกันเนี่ยจะโดนประมาณ สองถึงสาม เด้ง มากสุดที่ผมเห็นประมาณ สี่ เด้งนะครับ ก็คือเอาง่ายว่ามันเหมือนโดน damage ไป ห้าร้อย แล้วก็บวกอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง ถ้าคิดซะว่ามันบวกประมาณ หนึ่งถึงสาม ครั้งแล้วกัน เอาแบบว่าคิดคิดในมองโลกไม่ในแง่ดีจนเกินไปนะ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม ครั้ง ถ้าเกิดดวงดีๆหน่อยอาจจะได้ถึง สี่ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง cooldown มันน้อยมากคือ สิบสอง วิ แล้วก็ใช้พลังงานแค่ สี่สิบ เทียบเท่ากับตัวละครหินตัวอื่นๆอย่างเช่นจงลี่หรือว่าหนิงกวงนั่นเอง ถือเป็นว่าอีกตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างจะใช้ การ spam skill ทั้ง E แล้วก็ Q เป็นหลักนั่นเองนะครับ โดยที่การใช้ skill E ของ Albedo เนี่ยไม่ได้ create พลังงานธาตุได้ดีสักเท่าไหร่นะฮะ มีจุดอ่อนตรงนี้คล้ายๆกับจงลี่ แต่ข้อดีของมันคือการเสริม damage ที่รุนแรงมาก พอเราลดเลือดมอนได้เร็ว ฆ่ามอนได้เร็ว ก็ทำให้เราเก็บพลังงานได้เต็มเร็วมากๆนั่นเอง จึงเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องใส่เอาอุปกรณ์อะไรที่เน้นค่าฟื้นฟู เพื่อจะทำให้ตัวตัวนี้สามารถใช้ skill ไม้ตายได้ทุกสิบสองวิ ต้องบอกอย่างนี้เลย คืออัลบาโดเนี่ยใช้ไม้ตายได้ทุก สิบสอง วิแน่ๆ ขอแค่เล่นคู่กับตัวหินอีกตัวหนึ่ง หรือมีตัวที่ปัดพลังงานธาตุดีๆอีกสักตัวหนึ่งที่อยู่ในทีมอะไรก็ได้ หรือแม้กระทั่งไม่จำเป็นต้องมีแต่ถ้าเกิดว่าตัว damage มันสามารถฆ่าได้เร็ว และด้วย damage เสริมจากอัลบาโดมันจะฆ่ามอนเร็วมากจนทำให้อัลบาโดสามารถเก็บ ulti เนี่ยออกมาใช้ได้ตลอดเวลาเลยนั่นเอง นะครับ skill ที่เหลือนะครับ อันนี้นะครับผม ทำ damage นะครับจากไอไอโซล่าไอโทมาเนี่ยทำ damage มากกว่าเดิม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเลือดมันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็คือไอ damage นะครับที่เกิดจาก ดอกบัวนะครับมันจะแรงขึ้นอีกทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือด monster ต่ำกว่าครึ่งหลอดนะฮะ ยิ่งเรียกได้ว่าเป็นการเสริม damage ที่ค่อนข้างดีนะครับอีกอันนึงนะครับตอนหลังจากใช้ skill ไม้ตายหรือ skill Q เสร็จเนี่ยมันจะเพิ่มค่าชำนาญธาตุให้กับเพื่อนๆเราทั้งทีม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นเวลา สิบ วิ ซึ่งค่อนข้างดีมากเพราะว่ามันจะช่วยให้เพื่อนของเราเนี่ยสามารถออกมาทำ damage แล้วก็ทำปฏิกิริยาธาตุต่างๆเนี่ยได้รุนแรงขึ้นและที่สำคัญคือไอ้เปรี้ยเปรี้ยของ Albedo skill E เนี่ยมันไม่ขัดขวางการผสมธาตุของเพื่อนๆด้วย เอาละฮะคือเวลาเราตีเข้าไปเนี่ยมันเป็น damage ซ้อนก็จริงสมมุติว่าเราเอาคลีตีนะครับมันจะเกิดเป็นผลึกธาตุไฟดบดอกออกมาก็คือเป็นอะไรนะเป็นเกราะไฟใช่ไหมให้เราเก็บ แต่ธาตุไฟอ่ะยังจะติด monster ต่อไปได้หลังจากนั้นแล้วก็เราก็สามารถสลับตัวละครธาตุน้ำอย่างชายอะไรอย่างเงี้ยออกมาแล้วทำ damage combo ต่อได้อันนั้นคือมันดีมากๆเลยตรงที่ว่า Albedo เนี่ยขอแค่มีดอกบัววางในสนามตัวเขาไม่จำเป็นต้องอยู่เลยคือสามสิบวิออกมากดทีเดียวหลังจากนั้นเพื่อนเล่นไปเลยช่วยทุกๆสองวิทำ damage แรงตามพลังป้องกันคือสุดยอดมากๆแถม drop เกราะให้ไม่รบกวนการผสมธาตุทำให้ Albedo เป็นตัวละครที่ไปกับใครก็ได้ทุกๆสิบสองวินะครับออกมากด ulti นะครับแล้วหลังกด ulti buff ชำนาญธาตุให้กับเพื่อนอีก โอ้โหตัวละครนี้คือ support ให้ ดี พี เอส ของทีมสูงขึ้นมากนะครับและยังมีชำนาญธาตุแถมให้เพื่อนหลังกด ulti ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราทำ damage ได้เร็วพอเนี่ยรับรองว่ามันก็มี ulti ทุกๆสิบสองวิกดเสร็จได้ buff อีกสิบวิชำนาญธาตุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทำ damage กันกระจุยกระจายไปผสมกันไปเลยไฟน้ำไฟน้ำแข็งอะไรจัดหนักจัดเต็มได้สบายเลยนะครับแล้วก็ Albedo ก็มีความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราไป craft ของเนี่ยไอ้ที่มันเป็นอุปกรณ์เลื่อนขั้นอาวุธเนี่ยนะครับเรามีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ของเบิ้ลนะครับมันไม่เหมือนของโมนาที่ที่ได้แบบได้ของแถมมาเป็นของแบบเอ่อ เหมือนเป็นแบบของขั้นต่ำกว่าที่เป็นของแถมแบบ craft ไปใช้ไปแล้วแบบมีเศษเหลือให้แต่อันนี้คือได้เบิ้ลเลยคือถ้าสมมติเรา craft ไปของม่วงของทองมีโอกาสที่จะออกเบิ้ลแม้ว่าโอกาสมันจะน้อยหน่อยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะครับ นี่ก็เป็น talent ทั้งหมดของ Albedo นะครับไปดูในส่วนของหมู่ดาวนะครับหมู่ดาวแรกเนี่ยจะทำให้ Albedo สามารถได้พลังงานธาตุเพิ่มเติม หนึ่งจุดสอง หน่วยตอนที่เราทำ damage เปรี้ยๆไอ้ที่ทุกสองวิจาก skill E นะฮะมันจะได้พลังงานธาตุเพิ่มเติมช่วยให้ Albedo สามารถเก็บพลังงานธาตุได้เร็วคือมีความจำเป็นไหมก็กลางๆนะครับเพราะว่า Albedo มันเก็บพลังงานธาตุเร็วเนื่องจากมันทำ damage เร็วฆ่ามอนไวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีตรงนี้เพิ่มเติมด้วยเนี่ยในกรณีที่สู้กับมอนที่เลือดเยอะทำอาจจะฆ่าไม่ได้เร็วเนี่ยมันก็จะช่วยให้ Albedo สามารถเก็บพลังงานได้ไวขึ้นในส่วนของดาวที่สองนะครับหลายๆคนสงสัยกันมากว่ามันเพิ่ม damage แค่ไหนทุกๆครั้งที่ Albedo ทำ damage จากไอ้เปรี้ยๆจาก skill E นะครับ เปรี้ยหนึ่งมันจะเก็บดอกไม้มาหนึ่งแฉก ซึ่งมันสามารถสะสมไอ้แฉกเนี้ยได้สูงสุดสี่แฉกด้วยกัน ซึ่งไอ้แฉกเนี่ยมันอยู่ได้นานถึง สามสิบ วิเลย ก็คือ สอง วิเปรี้ยสองวิเปรี้ยสองวิเปรี้ยอ่ะแปดวิคุณจะเก็บครบแล้วสี่ stack เป็นดอกไม้ลอยๆอยู่นะครับ พอเก็บครบเนี่ยทุกๆหนึ่ง stack เนี่ยนะครับ จะบวก damage ปลาย ตามพลังป้องกันของ Albedo นะครับ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง stack สูงสุด สี่ stack รวมกันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังป้องกัน มันคิดยังไง มันคิดคือถ้าสมมติว่าคุณมีพลังป้องกัน สองพัน มันก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปคูณ ออกมาได้เป็นเท่าไหร่ครับ สองพันสี่ร้อย น่าจะถูกนะ สมมติว่าคุณทำ damage ไม้ตาย skill Q ได้สอง สองหมื่น มันบวกเข้าไป สองพันสี่ร้อย มันไม่ได้เหมือนโนเอลนะเว้ย มันคือกลายจาก สองหมื่น กลายเป็น สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ถ้าคิดจริงๆก็คือเพิ่ม damage มาประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะเลยนะ ไม่เยอะเลย ถามว่าคุ้มไหมเฉยๆมากนะครับ หลายๆคนตอนแรกคิดว่ามันบวกแบบเดียวกับโนเอล ตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นอย่างนั้น โดนหลอกนะครับ อ่านไม่ดีเอง ดังนั้นอย่าพลาดแบบผมนะครับ ถ้าคิดจะปลดอย่าคิดว่ามันจะได้ damage มากมายขนาดนั้นอ่ะซึ่งเวลาเรากด ulti เนี่ยมันจะล้าง stack ที่มีทั้งหมดไปนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลต่อ damage ของ damage ต้น รวมถึงไอ้ damage ตามอีก เจ็ด ลูกที่จะตามมาด้วยก็คือไอ้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แรกกับไอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะตามมาทุกอันเนี่ยมันจะบวกเข้าไป ซึ่งอาจถามว่ามันไปแรงตรงไหน มันไปแรงตรงที่บวกเข้าไปกับไอ้เม็ดแป๊ะๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละ เพราะไอ้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันทั้งหมด เจ็ด แปะใช่ไหม ในหนึ่งแป๊ะๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชม มันปกติจะทำ damage ประมาณอยู่แค่ประมาณสัก สามถึงสี่พัน ใช่ไหม อ่ะตีซะว่า สี่พัน ของผมเนี่ยประมาณ สี่พัน เก็บ stack ครบเนี่ยมันตก stack หนึ่งประมาณ หกพัน เพราะว่ามันผมคิดป้องกันอะไรมาแล้วเนี่ยผมจะบวกไปอีกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพัน อ่ะ ก็คืออ่ะสมมติคิดคิดเลขกลมๆคือจาก สี่พัน อ่ะเป็น หกพัน นะครับ ถามว่าเยอะมากไหมจาก สี่พัน เป็น หกพัน ก็ไม่ดูเยอะขนาดนั้น แต่คิด damage รวมอ่ะ มันเยอะนะ damage hit แรกรวมกับ damage hit ที่สอง ถ้าสมมติว่าโดนเปี้ยเปี้ยสักสามเปี้ย นั่นหมายความว่าคุณได้ damage เพิ่มมาประมาณ แปดพัน เลยนะเว้ย จากที่คุณอาจจะโดนอ่ะสมมติว่า สองหมื่นห้าพัน เอาคิด damage ของผมนะ สองหมื่น ประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน บวกกับ เอ่อเปี้ยเปี้ยอีกเปี้ยละ สี่พัน นะครับอ่ะตีอ่ะสมมติโดน สามเปรี้ยแล้วกัน <laughs> ก็กลายเป็นบวก หนึ่งหมื่นสองพัน กลายเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน ทีนี้ถ้าเกิดเราบวกเข้าไปอีก ทีละ สองพัน โดนโดนสี่ฮิตใช่ป่ะ สองพัน คูณสี่เนี่ยมัน แปดพัน เลยนะ สามหมื่นเจ็ดพัน เพิ่มไปอีก แปดพัน นี่รวมตกมา สี่หมื่นห้าพัน นะท่านผู้ชม ก็โดยรวมเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์โดยรวมเนี่ยถ้ามันโดน stack ไอ้ท้ายเยอะเนี่ยมันคือเยอะนะ อ่าไอ้ Fatal Blossom เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้มันรู้สึกว่ามันแรงขึ้นเยอะมาก ในขณะที่ไอ้ damage ต้นจาก skill ulti ที่เป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แรกเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่พอคิดสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันน้อยนั่นเองนะฮะอ่ามันคิดประมาณนี้นะ อันที่สามนะครับเพิ่มความสามารถของ skill E ก็คือ skill ธาตุแหละอีกสามขั้น อันเนี้ยความจริงอ่ะถ้ามาถึงได้เนี่ยถือว่าเป็นอันที่ดี เพราะว่า Albedo ใช้ skill E เป็นหลัก แล้วมันเพิ่ม damage ที่แรงตามพลังป้องกันด้วย ดังนั้นเนี่ยใครที่ปลดมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยจะได้ damage ไอ้เปรี้ยๆเนี่ยจากประมาณสัก เจ็ดแปดพัน เพิ่มไปอีกประมาณสัก สองพัน เลยนะ เกือบเกือบ สองพัน เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน อ่ะ อันที่สี่หลายๆคนจะอยากได้คือมันทำให้ damage จากการกระโดดโจมตีอ่ะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ อันนี้เยอะมาก อันนี้บวกเยอะมาก ดังนั้นใครจะรอเปิดเซียวหรือเซียว พี่เซียวนะครับ หรือเสียที่ทุกคนเรียก อันนี้เนี่ย จะบวก damage ได้ค่อนข้างน่าจะดีนะ มันน่าจะมีผลกับทุกคนใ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 นตี้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้ามันได้เนี่ยก็คือเอาใส่อัลบาโดไปเนี่ยเซียวก็น่าจะกระโดดตีแรงขึ้น หลายๆคนเขามองว่าอันนี้เนี่ยน่าปลดเพราะว่า <laughs> มันเอาไว้รอเซียวนี่แหละนะฮะ เพราะว่าอัลบาโดเองเราไม่ค่อยได้แบบว่าขึ้นลิฟต์ไปกระโดดตีบ่อยๆอยู่แล้วว่า <laughs> อ่ะมาดูขั้นที่ห้าดาวนะครับ ก็คือบวก skill ไม้ตายอีกสามขั้นก็เพิ่ม damage นั่นแหละ ส่วนสุดท้ายอันนี้เนี่ยเวลาเรา เกราะที่มันเกิดจากการทำปฏิกิริยาธาตุจาก skill ของอัลบาโดนะครับ ก็คือไอ้ดอกบัว ถ้าสมมุติว่าสมมติเอาคลีไปตีแล้ว drop มาเป็นไอ้โล่ธาตุใช่ไหมโล่ธาตุไฟ ถ้าคลีเดินไปเก็บเนี่ย คนก็คือคลีได้โล่อยู่เนี่ยนะครับ จะได้ damage เพิ่ม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม ก็คือคนที่อยู่ได้ได้คนที่ได้ได้โล่พูดติดอ่างเฉยได้โล่จากการที่ตกลงมาจากการทำผลึกของ skill Albedo ก็คือไอ้ดอกบัว damage ไอ้เปรี้ยๆของดอกบัวเนี่ย จะได้ damage เพิ่ม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย buff เยอะเหมือนกันนะ จริงๆถือว่า buff damage เยอะพอสมควรแต่ว่าอย่างที่บอกไปดาวของอัลบาโดเป็นการ buff damage หมดเลย ดังนั้นสำหรับผมแล้วมีก็ได้ไม่มีก็ได้ทุกดาวเลย คล้ายๆกับ feeling เหมือนดีลุกที่ตัวละครสมบูรณ์มาหมดแล้ว แล้วการปลดกลุ่มดาวเป็นการเพิ่ม damage ให้ตัวละครมันแรงขึ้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 น แค่นั้นแหละ แต่ว่าตัวละครสมบูรณ์แต่เริ่มเล่นได้สนุกตั้งแต่แรก แล้วก็ไม่จำเป็นว่าต้องปลดดาวตัวละครถึงจะสมบูรณ์ คืออย่าเทียบกับจงลี่เลย คือหมู่ดาวของอัลบาโดมัน <laughs> มันดูแบบว่า ไม่เหมือนจงลี่ที่แบบว่าถ้าเกิดว่าได้สองดาวกับสี่ดาวมา มันดูเป็นอีกตัวหนึ่งไปเลยอะในขณะที่อัลโดมันก็ดูเป็นเหมือนเดิม ไม่ต่างกับ ซี ศูนย์ เพียงแต่ว่าได้ damage เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างเดียวนั่นเองนะครับ สำหรับผมแนะนำ ควรมี ซี ศูนย์ พอ ไม่จำเป็นต้องปลดดาวเพิ่มสำหรับตัวละครตัวนี้ ต่อไปในส่วนของอาวุธนะครับท่านผู้ชม อาวุธดาบห้าดาวเนี่ยมันไม่มีออฟรองเป็นค่า crit rate เลย แล้วตัวละครอัลบาโดเนี่ยจำเป็นจะต้องมีค่า crit rate ที่สูง เพื่อที่เวลา damage ไอ้เปรี้ยเปรี้ยหรือว่าไอ้ damage ทุกๆสองวิของมันที่แรงตามพลังป้องกันเนี่ยมันจะได้ทำ damage ให้ได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นการที่มี crit rate ต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะ damage จะหายไปเยอะมากๆ ดาบที่มันมีเสริม crit rate ห้าดาวก็ดันไม่มี แล้วเรามีตัวเลือกอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของดาบ สี่ ดาวเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง อันที่พอใช้ได้ ก็คือไอ้ดาบ Black Sword นะครับ หรือว่าดาบ บี พี ที่ทุกคนอาจจะใช้กันอยู่แล้ว แต่ข้อเสียของดาบ บี พี คือไอ้ orb ข้างล่างเนี่ยไอ้ orb ข้างล่างที่เป็นไอ้ตรงแถวๆเยอะๆเนี่ยมันไม่ส่งผลอะไรช่วยอะไรกับ Albedo เลย สิ่งที่เราได้อย่างเดียวคือค่า crit rate กับ base attack ที่ค่อนข้างพอใช้ได้นะครับ อีกดาบหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่สองนะครับก็คือดาบที่ได้จาก ด่านใหม่นะครับ หรือว่าไอ้ Dragon Spine เนี่ย ซึ่งในอีเวนต์เนี่ยเราจะปลดไอ้ตัวส่วนการขัดเนี่ยเพิ่มเติมได้ทำให้เราสามารถมี buff crit rate สำหรับ skill ธาตุแล้วก็ damage skill ธาตุแรงขึ้น แล้วแถมได้ Energy Recharge อีก ถามว่าเหมาะกับ Albedo ไหม พอใช้ได้นะครับ แต่มันมีอาวุธสามดาวอยู่อันหนึ่งครับท่านผู้ชมที่ถ้าคุณเล่นเป็น Support DPS แล้วคุณไม่โดนตีอยู่แล้ว แล้วเลือดคุณไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันมีอันนึงที่เหมาะกับ Albedo มากคือ Harbinger of Dawn อันนี้แม่งเทพจัดๆ เพราะว่ามันบวก crit damage เป็น orb รอง แล้ว orb เสริมของมันคือถ้าเลือดเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันเพิ่ม crit rate ถ้าคุณมีขัด ห้า มันเพิ่มได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์มันก็เทียบเท่ากับการใส่ไอ้ Black Sword หรือว่าไอ้ดาบ บี พี นี่แหละ แล้วคุณก็สามารถเอา Albedo มา sup ได้แถมได้ orb รองเป็น crit damage เพิ่มเติม แม้ว่า Attack ต้นตอนสุดท้ายจะน้อยกว่า แต่ว่า Albedo skill E Damage ตาม tick ทุกๆ สอง วิมันแรงตามพลังป้องกัน ดังนั้น crit damage มีผลแต่พลังโจมตีไม่ได้ส่งผลอะไรอยู่แล้ว Harbinger of Dawn จึงสามารถทำ damage ให้กับ skill E ได้สูงที่สุด น่าจะในบรรดาอาวุธ สาม และ สี่ ดาวทั้งหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่ะ มันอาจจะมีอันนึงที่พอสู้ได้คืออันนี้นะครับ ก็คือไอ้ดาบอันใหม่เนี่ย Feathering Design แต่ Feathering Design มีข้อเสียคือมัน buff Critical Rate ค่อนข้างน้อยให้กับ skill E นะครับ แล้วมัน buff แค่ skill E ด้วย แต่ส่วน Harbinger of Dawn เนี่ยมัน buff Critical Rate ให้ทุก skill ดังนั้นการกด skill ไม้ตายก็จะได้ buff Critical Rate ตรงนี้ไปด้วยนะฮะ อ่ะ ดังนั้นถามว่าเชียร์ดาบไหน ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าคุณจะเอา Albedo ออกมาทำเลือดได้เกิน เก้าสิบ ตลอดเวลา ก็คือออกมาแค่วางดอกบัว ออกมาแค่กดไม้ตาย กด E กด Q แล้วกดออกเลย ดาบนี้ work มากๆ เป็นดาบสามดาวที่ค่อนข้างโอเคที่สุดแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเล่นชลมุนมลุมมาตุ้มเอา Albedo ออกมายืนตีหล่อแบบผมด้วย ก็เอาดาบ บี พี น่าจะดีที่สุดนะ ตอนนี้ไพ่ crit rate ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ ถ้าเป็นดาบ ห้า ดาว ก็จะมีดาบที่พอใช้ได้คือ Skyward หรือ ดาบจีนเอ่อ Aquila Favonia ที่มันมีเอ่อ orb เสริมเป็น crit damage แต่ว่า orb รองมันดันเป็นโบนัสกายภาพก็จะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ แต่ถามว่าพอเล่นได้ไหม ก็พอเล่นได้ ไอ้พวกดาบ ห้า ดาวมันจะมีข้อดีคือ stat ไอ้ตรง base attack เนี่ยมันจะมากกว่านะครับ แล้วก็เวลาเราเล่นจริงๆเนี่ยค่า attack มันจะสูงทำให้ damage ตอนวางดอกบัว กับตอนกด skill ไม้ตายเนี่ยมันสูงตามไปด้วย แต่ถ้าไม่มีจริงๆ เราเน้นแค่ damage เอ่อที่เกิดจากค่าพลังป้องกันหรือว่า damage ไปเปรี้ยที่ผมเรียกว่าเปรี้ยเปรี้ยทุก สอง วิเนี่ย คุณสามารถเล่นไอ้ดาบเนี้ย Harbinger of Dawn หรือว่าเล่นดาบ บี พี เนี่ยก็คือพอใช้ได้แล้วนะครับ ต่อไป Artifact นะครับ ชัดเจนมาก ๆ ว่าเป็น Noblesse กับ เซตหินก็คือโบนัสหินนะนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Noblesse ก็คือเพิ่ม damage skill ไม้ตาย จริงๆ แล้วเนี่ยผมว่ามันใส่ไอ artifact ป้องกันก็ได้นะ สี่ ดาวอะแต่แต่ว่ามันเป็น artifact สี่ ดาวไง มันไม่ใช่ artifact ทองทำให้ status ตอนสุดท้ายเนี่ยมันต่ำกว่า ผมก็เลยไม่สามารถใช้มันได้นะครับทั้งที่จริงๆ แล้วเนี่ยผมมองว่าใส่เป็นป้องกันเนี่ยก็ช่วยเสริมให้ Albedo เนี่ยไอ damage เปรี้ยๆเนี่ยมันแรงขึ้นด้วย อ่ะทีนี้ op อะไรบ้างนะครับ ช่อง หนึ่ง ช่อง สอง มันล็อก op หลักอยู่แล้ว op รองเนี่ยพยายามหาค่า crit อัตรา critical อย่างที่บอกคือค่าที่ critical ของ Albedo เนี่ยผมแนะนำที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เพราะเป็นตัวละครที่ทำ DPS ทุก ๆ สอง วิ นะฮะ crit rate ก็ควรจะสูงอยู่แล้ว แล้วก็ op รองเนี่ยก็คือมีโจมตีหรือป้องกันก็ได้หมดนะครับ แล้วก็พวก crit damage นะฮะ Albedo ไม่ต้องหาเลือดนะครับ หาเป็นประมาณเนี้ย crit rate attack ป้องกันแล้วก็ crit damage นะครับ ช่องสามอ่าช่องนาฬิกา อันนี้ส่วนใหญ่คนจะถามกันเยอะว่าสรุปใส่ Attack หรือว่าใส่ป้องกัน ถ้าคุณเล่นเน้น E เป็นหลักซึ่งเป็นจุดเด่นของ Albedo ผมเชียร์ว่าให้ใส่เป็นป้องกันนะครับ ส่วน op รองก็แน่นอนว่า crit rate กับโจมตีนะฮะ หรือว่า crit damage ถ้ามี Energy Recharge หรือว่าฟื้นฟูพลังงานติดมาด้วยเนี่ยก็ถือว่าไม่แย่ ช่องนี้ครับอยากให้ damage มันสูงที่สุดนะครับ สิ่งที่ทำให้ตัวคูณเยอะที่สุดก็คือการโบนัสหินนะครับดังนั้นการมีโบนัสหินดังนั้นโบนัสหินดีที่สุดอยู่แล้วสำหรับช่องถ้วย สุดท้ายนะครับ ถ้าเอา damage สูงสุดเช่นเดียวกัน ถ้าเราทำ crit rate จนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์บวกได้แล้ว ของที่จำเป็นที่สุดก็คือจะเป็น crit damage นั่นเองสำหรับใครที่อยากลดหลั่น damage ลงมานะครับ เช่นคุณถือดาบหินอันใหม่ ไอ้ดาบในตู้มันเนี่ยนะฮะ คุณอาจจะแบบว่า พี่ครับผมมี พี่ครับผมมี <laughs> Smith Shaper ครับ attack เยอะมากนะฮะ แล้วก็เรียกได้ว่าผม skill แรงแน่นอนครับ แต่ crit rate ผมแม่งโคตรน้อยเลยนะครับ ผมก็แนะนำว่าอาจจะต้องเล่นช่องสุดท้ายเนี่ยเป็น crit rate นะฮะ ก็ crit rate ก็ได้ แต่แน่นอนว่า damage จากไอ้ skill เปรี้ยๆเนี่ยที่มันเกิดจากค่าพลังป้องกันก็จะหายไปด้วย อย่าลืมว่าดาบ ห้า ดาวเนี่ยคุณใส่ไปเนี่ยถ้ามันไม่มี op เสริมอะไรเป็น critical damage เนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้ skill ไอ้เปรี้ยๆของ Albedo มันแรงขึ้น มันจะแรงขึ้นก็คือ skill ตอนวางดอกบัวกับการกด ulti นั่นแหละ ซึ่งแบบว่า Albedo มันไม่ได้เน้นตรงนั้นมากไง มันไม่ได้เน้นมากขนาดนั้น เราเน้นไปที่ไอ้ damage เปรี้ยๆที่ช่วยเสริมให้กับทีมของเราทั้งทีมซะมากกว่านะฮะ อ่าช่องสุดท้ายก็เป็น crit damage นะครับ op รองก็ป้องกัน crit rate นะฮะ แล้วก็ เอ่อถ้าเกิดว่ามี op โจมตีด้วยก็สวยมากๆ นี่คือส่วนของ artifact ทั้งหมดนะครับ เซตรวมของ Albedo นะครับหลังจากที่จัด artifact กับอาวุธเสร็จแล้วเนี่ย Attack อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณเกือบเกือบพันหกแล้วก็ Defense ประมาณ พันเจ็ดร้อย นั่นเอง crit rate ผมทำมาที่ หกสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ส่วน crit damage หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด Energy Recharge แค่ หนึ่งร้อยสิบแปด ก็เกินพอแล้วนะครับ ส่วนโบนัสหินก็แน่นอนว่าตันที่ เก้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง ในส่วนของการจัดทีมเนี่ยเป็นอะไรที่ตลกมากตรงที่ว่า Albedo ไปได้กับแทบทุกทีม สำหรับผมแล้วการเล่นคู่กับจงลี่เป็นอะไรที่ดีงามมาก เรียกได้ว่ามันเป็น สอง ตัวละครที่อุดช่องโหว่ให้กันและกัน Albedo มีความโดดเด่นที่สกิล E คือสกิลธาตุนะครับ ในขณะที่จงลี่มีความโดดเด่นที่สกิล Q หรือสกิลไม้ตาย ทั้งสองตัวสร้างจังหวะให้กันได้ดี แล้วก็เสริม damage กันได้โอเคมาก นี่ขนาดจงลี่กับ Albedo มันยังไม่ buff นะ ถ้ามัน buff มานี่ผมไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะ <laughs> strong แค่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวมีลดต้านหินจากไอสันพ้องของหินสองอีกโอ้ยแค่คิดก็ทีมหินน่าเล่นแล้วนะ คือ ต้องบอกว่าแค่สองตัวนี้และอีกสองตัวใส่อะไรไปก็ได้ ที่มันช่วยเสริมในสองตัวนี้แบบว่าเช่นพวกแบบเซียงหลิงนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ อะไรนะ อ่าจะเป็นแบบเซียงหลิงฟิสอย่างเงี้ยเวนตี้นะฮะไอ้นี่ก็ไปได้กับทุกทีมไปได้หมด คือไอ้พวกที่มัน spam skill หรือว่าวาง skill ทิ้งไว้อะสามารถเล่นกับ Albedo กับจงลี่ได้ เป็นพวกวางของทิ้งไว้แล้วก็กด skill กันอย่างเดียวอะเออวางของทิ้งไว้ที่ skill E แล้วก็กดไม้ตายกันคนละที เก็บพลังงานธาตุกันเต็ม แล้วก็ปั่นๆกันเสร็จปุ๊บก็กลับมากด skill ใหม่นะฮะ ไอตัวพวกเนี้ยเล่นได้หมดเลย หรือคุณจะเล่นแบบว่าไอสองตัวนี้วาง object แล้วคุณหา DPS มาเล่นอย่างเช่นพวกคลีหรือชาย ให้ชายเป็นแบบมีกรอบแบบ Unlimited อันนี้ก็ได้เหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่อิสระมากแถม Albedo มี buff ชำนาญธาตุ buff กระโดดตี อนาคตก็เล่นกับเซียวได้อีก เล่นกับตัวละครที่แบบทำปฏิกิริยาธาตุกันอย่างเช่นไฟน้ำคลีกับชาย ได้หมดคือ เอาง่ายๆว่าอยากเล่นกับทีมอะไรเล่นเลยนะครับ ตัวละครนี้คือ Support DPS ที่ไปกับใครก็ได้ เพราะมันไม่ขัดแข้งขัดขาและเสริม damage ได้ต่อเนื่องมากๆ ตอนนี้ก็เป็นทั้งหมดที่ผมได้นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาทางปั้นเจ้าหนูอัลเบโดกันอยู่นะฮะ สุดสุดท้ายของคลิปนี้จะเป็นการ showcase การเล่นตัวละครอัลเบโดนั่นเอง หวังว่าจะรับชมกันโดยสนุกนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ subscribe ด้วย ไปละ บ๊ายบาย
創世の冥王転生。
天道万象。
冥王転生。
天理先人、天理長
創世の冥王転生。
勢い。
甘い。揺らぐいざ。天道地。天道万象。揺らぐことなし。天道万象。揺らぐことなし。
風だ。足元に気をつけて。
天理長難攻不落。天道、ここにある。天理長新天道地。